รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ซีรีส์ชุด On My Way เลือกทางไหนใครกำหนด เป็นเรื่องราวที่สร้างขึ้นจากจินตนาการ ตัวละคร องค์กร สถานที่ และเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นเหตุการณ์สมมติ ไม่มีเจตนาพาดพิง ให้ร้าย หรือทำให้เสื่อมเสีย ไม่ว่าจะบุคคล สถานที่ หรือสถาบันใด
ฉันนั่งเงียบๆคนเดียวเพื่อรอให้ใครถามไทย ว่าเป็นอะไรไหม วันนี้ถึงดูแปลกไป หลายครั้งบางทีคนเราทำตัวไม่เป็นผู้ใหญ่ และดูไม่เอาไหน บางครั้งก็เอาแต่ใจ ฉันอยากจะหายละลายไปในตอนนี้ ไม่อยากจะรับเรื่องราวที่เจอทุกที ได้โปรดช่วยดูแลฉันก่อนตอนนี้ ครั้งว่าฉันจะกลายเป็นคนที่ดี
ฮัลโหลครับป๊า
เปิดเทอมวันแรก ตั้งใจเรียนหน่อยนะ จบมาจะได้ช่วยพ่อบริหารโรงแรม
ครับป๊าไม่ต้องเป็นห่วงครับ
อืม ดี แค่นี้แหละ พ่อต้องบินไปประชุมที่ญี่ปุ่นต่อ เลยโทรหาลูกซะหน่อย พ่อรักลูกนะ
ครับป๊า เฮ้ยว่าไงเฟิร์สเอ้ยสวัสดี
โดเรมอนรู้จักไหม
รู้จัก
แมวจาก
จะไม่รู้จัก
แมวจากอนาคต
เออ
รู้จักใช่ไหม
ว่าไงวะมึง ปิดเทอมเป็นไงบ้างวะ ภูเก็ตก็สนุกดีว่ะ
แล้วมึงไงเฟิร์สอยู่กับสาวไม่ซ้ำหน้าเลยเนี่ย
พวกมึงก็ว่าเกินไป
สวัสดีค่ะ สวัสดีวันแรกของการเรียน สวัสดีค่ะผู้ชาย
มองอะไรวะไอ้ตุ๊ด
ไปแก
พูดถึงโดเรมอนต่อรู้จักโดเรมอนตัวอ้วน ที่เพื่อน
เฮ้ยไง
เฮ้ยสวัสดีพี่
สวัสดีครับผมไงบ้างสบายดีเปล่าเรา
สบายดีครับสบายดี
เออแล้วปีหนึ่งมีใครเด็ดๆบ้างวะ
แหมเปิดเทอมมาก็เอาใหญ่เลยนะ
โต๊ะนู้นเลยพี่น่ารักปะ
เออมีไลน์ปะ
มีดิพี่
พี่ไม่ขอไลน์หนูบ้างหรอ
เอาไลน์มาดิ
เออเดี๋ยวผมส่งให้แป๊บ
เพื่อนหนูก็สวยนะพี่ โอ้เลยหนู
ผมส่งไปให้แล้วพี่
เออทำดี
แก
ว่าไงแก
ฉันว่าฉันจะสั่งของใหม่เว้ย
ไหน
แกว่าโอเคไหม
วิเริ่ม จัดเลยแกจัดเลย
แกว่าสีอันไหนสวยวะ
สีเขียวฉันชอบสีเขียว เอาสิ
มันเป็นสีเขียว
ฉันชอบ
ไม่ชอบสีชมพู
เฮ้ยใครอ่ะ ใครอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยแกพี่เฟิร์สทักมา
ฮะ
พี่เฟิร์สก็เฟิร์สคนนั้นไงคนที่หล่อๆรวยๆอะแก
คนไหนอ่ะพี่เฟิร์สเหรอ
ใช่
เฮ้ยแกพี่เฟิร์สอะที่เป็นรุ่นพี่เราไง คนที่หล่อๆรวยๆอะแกแล้วก็ นู่นไงนู่นไง อุ้ยพี่เฟิร์สเขามองเรามาด้วย
โคตรเท่อะแก
อุ้ยแกที่ฉันจะบอกอะไรให้นะเนี่ย กว่าใครจะแบบไปได้ไลน์พี่เขามามันยากมากเลยนะเว้ยใช่แกโชคดีมากเลยอะอุ้ยอิจฉาจังเลยอะ
แกเขาอาจแอบผิดเปล่า
เป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้
อิจฉาแก
ไอพีเข้าไปได้ปะจะเอาผ้าไปซัก
เข้ามาเลยพี่
ยายพิงค์แกไปเรียนมาเป็นไงบ้าง
ก็ดีนะพี่เพื่อนพิงอ่ะมีเยอะแยะเลยพี่
แล้วผู้ชายอ่ะเป็นไงบ้าง มีคนมาจีบมั้งปะ
เปล่าพี่จะไปมีได้ไงอ่ะ
ขอให้มันจริงเถอะระวังนะจะโดนเขาหลอก
พูดมากพี่ไปทำงานตัวเองเลยไป
เรียนตึกนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะก็มาเรียนแบบนี้ประจำอยู่แล้ว
อืมแล้ว เรียนตอนกี่โมงอะเนาะ
อืมตั้งแต่8 โมงแล้วอะค่ะ <laughs> ไม่ได้พักเลย
อ๋อ
แล้วพี่เรียนตึกนี้เหรอคะ
อ๋อพี่นั่งเล่นกีตาร์ตรงเนี้ยกับเพื่อนครับ
อ๋อค่ะงั้นพวกหนูก็ไปเรียนกันต่อก่อนนะคะ
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวเย็นนี้พี่ทักหานะ
ได้ค่ะ อืมพวกแกเย็นนี้กินอะไรกินดี
อยากกินอะไรอะปิ้งย่างหมูกระทะชาบูอะไรงี้ไหมหรือพิซซ่าไก่ทอด อยากกิน
อืมอยากกินหมูกระทะ
หมูกระทะ
เห็นด้วย
ร้านตรงไหนดี
ร้านไหนอะ
อืม ไม่รู้อะเอาพวกแกมาเลย
แกว่าร้านไหนบอก
ร้านไหนดีแก
ตรงสะพาน
น่าสนนะ
อืม
การเดียนเลวิโอซา เขาเรียกดักไปที่สักไหน เฮ้ยเฟิร์ส กับน้องคนนั้นอะเป็นไงบ้างวะ
น้องแม่งหายใสเลยว่ะ
หรือว่าเสียเฟิร์สสิ้นลายแล้ววะ ไม่เห็นได้สักที
แล้วมึงเอางี้ภายใน7 วันรอดูกันเลย
แล้วถ้ามึงไม่ได้อะเอาไง
กูอะให้พวกมึงคนละหมื่นเลย
คนละหมื่น
ก็น่าคิดอยู่นะ
ก็ได้เฟิร์ส
เออ
จะรอดูวันนั้นวันที่มึงเสียเงินหมื่นอะ
รอดูกันเลย ได้อยู่แล้ว
เชื่อ
วันนี้หนังสนุกไหม
สนุกดีค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปไหนต่อเนี่ย
อยากกลับบ้านแล้วค่ะพี่น่าจะห่วงแย่แล้ว
โอเค เดี๋ยวพี่คาดเข็มขัดให้นะ ซื้อให้
เชื่อ เชื่อ
เฮ้ย
หิวอ่ะ
มีอะไรมาให้ดู อะไรวะ
เชี่ย ไม่ได้จริงเลย
เห็นใสๆอะ น้องแม่งยังเด็ดอะ
มันไปทำยังไงเนี่ย
กูใคร
เฟิร์สจ่าวิทยจักรดีกว่า
ร้ายไม่ร้ายอะก็ดูที่มันทำแค่นั้นแหละ อร่อยปะวะ
อร่อยปะวะมึงอ่ะ
อืม
เหี้ย กินไปได้ไงวะแม่งน่าจะเผ็ด
มันกระจอก มันไม่กิน จริง
ซื้อร้านไหนเนี่ย
พวกมึง อ๋อน้องเข้ามาว่ะ บอกว่ากูอยู่นี่นะ
อ่า
กูมา
น้องคนไหนวะ
น้องคนนั้นไงจำไม่ได้เหรอ
พี่คะ พี่เห็นพี่เฟิร์สบ้างหรือเปล่าคะ พอดีติดต่อไม่ได้เลยอะค่ะ
อืม ช่วงนี้พี่เห็นมันยุ่งๆอ่ะพี่ก็ไม่ค่อยได้เจอมันด้วยอะ
อ๋อเหรอคะ งั้นถ้าพี่ติดต่อได้ช่วยบอกด้วยนะคะ
โอเคครับ ตัวจริงทำไมเรียบร้อยจังวะ แม่งไม่เห็นเหมือนในคลิปเลย
แต่ก็เสียดายนะ อดได้ตังค์ไอ้เฟิร์สเลย
เออเสียดายว่ะ
ตั้ง10,000อะ
พิงค์ พิงค์แกเป็นอะไรวะ พิงค์ พิงค์แกเป็นอะไรวะ ไปทำอะไรแกบอกมาดิ
ไม่ได้เป็นไรพี่
ถ้าไม่ได้เป็นอะไรแกจะร้องหนักขนาดนี้ได้ไงอะใครทำอะไรบอกมา บอกมา ใครทำอะไรแก
บางครั้งก็เอาแต่ใจ
ฮัลโหลเยเบลล่า ฉันมีอะไรให้แกช่วย
ไอ้เค ว่าหน้าเขาหน้าคุ้นๆว่ะ
ก็คนนั้นไง เขาเป็นดาวมอข้างๆเราอ่ะ เขาว่ากันว่าจีบโคตรยากเลยนะ แล้วมึงอ่ะ ไปได้ไลน์เขามาได้ไงวะ
เออฮัลโหล ฮัลโหลได้ยินปะ อืมเยเบล่า ฉันจะโทรมาบอกแกว่า เหยื่อติดกับแล้วนะเว้ย ใช่
เฮ้ยเฟิร์สดาวมาโน้นอะถึงไหนแล้ววะ
กูก็ไม่เห็นจะยากที่มึงบอกอะ
เชดอีก็ไกลแล้วเด
ไม่นานหรอกมั้ง
ตกลงแผนพวกแกจะเริ่มเมื่อไหร่กันอะ
อืมพวกฉันพร้อมกันแล้วนะ
ถึงเวลาแล้วแหละ คืนพรุ่งนี้พวกแกสองคนก็เตรียมตัวไว้ให้พร้อมแล้วกัน มันต้องได้รับบทเรียน
ได้
ได้ฉันพร้อมทุกเวลา
แกรู้ปะกว่าพวกแกจะมา ฉันอะจะเมาตายก่อนอยู่ละ
ไปเริ่มไปเริ่ม
เร็ว
ไปช้าสิ
ๆแป๊บนึงแป๊บนึง พวกแกทำอะไรให้มันเร็วๆกันหน่อยได้ปะ
แป๊บหนึ่งรีบอยู่ฉันก็รีบอยู่นี่แก
กางเกงมันด้วย
ดูแล้วนะ แกน่ะถ่ายโฟน
แกค่ะเอาไว้ก่อน เดี๋ยวฉันว่าองค์ประกอบยังไม่ได้รอแป๊บนึง เออเนี่ยได้ละ
รีบๆสิ
นางเบลล่าขยับเข้ามาใกล้ๆหน่อยสิ เออ ทำหน้าแบบเล้าโลมมาหน่อยได้ปะ เออ เอาหน้าเข้าไปใกล้ๆมาหน่อยหน้าเข้าไปใกล้ๆมาหน่อย แกค้าง เออดีเปลี่ยนท่าบ้างเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า ฉันอยากได้แบบหลายๆมุมอ่ะ เออ แกถกลงแกถกลง เอานี้ลงหน่อย เอานี้ลงหน่อย เออ แป๊บนะแป๊บนะ เออดีดีไหลไปไหลไปดีดี
เฮ้ย
แกจำผู้หญิงในรูปได้ใช่ไหม ฉันว่าแกคงไม่ลืมสิ่งที่แกเคยทำกับผู้หญิงคนนี้ไว้หรอกใช่ปะเนี่ยน้องฉันเอง
เธอต้องการอะไร
ฉันรู้ว่าแกไม่ทำเรื่องชั่วๆกับน้องฉันไว้แค่คนเดียวหรอก สิ่งที่ฉันต้องการก็คือให้แกไปอัดคลิปขอโทษน้องฉัน และผู้หญิงทุกๆคน ไม่อย่างนั้นฉันจะปล่อยคลิปที่แกมีอะไรกับสิ่งที่แกเกลียดมากที่สุด ให้คนทั้งโลกได้รับรู้ฉันให้เวลาแก3 วัน
โหย แล้วมึงไปเที่ยวไหนมา
กูไปเที่ยวกับเด็กมา
ร้านไหน
ก็แถวนี้แหละนะ มันมีที่เที่ยวเยอะหรอก
เป็นไรวะ
อ้าว ไปไหนมาวะ
มีอะไร
เรารู้อะว่านายไม่ชอบเราหรอก แต่ในฐานะที่เราเป็นเพื่อนกันอะ เราแค่อยากจะบอกนายว่า อะไรที่ทำผิดพลาดไปแล้วอะมันยังเริ่มต้นใหม่ได้นะ เราจะมาบอกนายแค่เนี้ยแหละ
สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้ ผมจะมาขอโทษ กับผู้หญิงคนคนหนึ่งที่ผมไปทำผิดกับเขาไว้ แล้วก็ หลายๆคนที่ผมไปทำแย่ๆกับเขา วันนี้ ผม สำนึกแล้วครับ ผม รู้ตัวแล้วครับว่าผมทำแย่ๆกับเขาไว้ ด้วยความคึกคะนองด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการของผม ผมขอโทษครับ พ่อครับ แม่ครับผม
ฉันนั่งเงียบๆคนเดียวเพื่อรอให้ใครถามไท
ผมขอโทษนะครับ หวังว่าทุกคนจะ ให้โอกาสกับผมในการที่ผม
ว่าเป็นอะไรไหม
จะเริ่มต้นทำตัวใหม่นะครับ
วันนี้ถึงดูแปลกไป
ผมขอโทษครับ
หลายครั้งบางทีคนเราทำตัวไม่เป็นผู้ใหญ่ และดูไม่เอาไหน บางครั้งก็เอาแต่ใจ
Oh my god จีเนียสมากเลย Oh my god ตึกคือสวยมาก Oh my god อุ๊ย อุ๊ย ไม่เจอกันนานนี่ ทรงผมหน้านมตูดออกมาเต็มนะคะเราเนี่ย สวยขึ้นนะเนี่ยอุ๊ย
ฉันนั่งเงียบๆคนเดียวเพื่อรอให้ใครถามไทย ว่าเป็นอะไรไหม วันนี้ถึงดูแปลกไป
ทุเรียนอร่อยที่สุด ขอบคุณสำหรับ
หลายครั้งบางทีคนเราทำตัวไม่เป็นผู้ใหญ่
แล้วนี่อะไรเนี่ย
และดูไม่เอาไหน
เด็กผู้หญิงกลายเป็นผู้ชาย
ผู้ชายเป็นผู้หญิง โอ้ย
บางครั้งก็เอาแต่ใจ
ฉันน่ะรับไม่ได้เลยจริงๆเลย เออ แต่ก็ดีนะครอบครัวไม่มีใครเป็นแบบนี้
ฉันอยากจะหายละลายไปในตอนนี้
ถ้าไม่งั้นนะ เราไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหนเลยนะ
ไม่อยากจะรับเรื่องราวที่เจอทุกที ได้โปรดช่วยดูแลฉันก่อนตอนนี้